พี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศ เรา ชมบรรยากาศพี่น้องมึงน้ำมากฝรั่งน้ำมากพี่น้องมึง น้ำแดงจึงครึ่งพี่น้องเอ้ยว่ะ เบิ่งเรือ บรรทุก ครับ เรือบรรทุกทราย น้ำไหลแห้งมากเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาย่าน อันบ้านเขาก็ล่ะ จุดผมไปซีอยู่ใต้สะพานนี่แหละพี่น้อง มึงน้ำไหลเป็นตาย่านตาย่านพี่น้องกูเลย น้ำ ฝนตก พามาเอาบรรยากาศพี่น้องมึงเรือรู้ เรือบรรทุกทราย ครับเรือลำนั่นก็บรรทุกทรายมาเต็มอัตราเลยพี่น้อง รับน้ำหนักเยอะมาก ครับน้ำไหลแรงมึงเรือหน่อยมูนี่เลยพี่น้อง ไหลแรงมาก รับน้ำหนักหลายตันอยู่นะพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ นะครับ คันนี้กับบรรทุกทรายมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ ทั้งน้อยทั้งไงแลนสวนกันด้วย นี่ก็เรือนักท่องเที่ยวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะเต็มลำเรือเลยพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศอยู่นี่ละพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ พี่น้องเอ้ย ล่นเรือมาเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย สวนกันอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทั้งบรรทุกทรายทั้ง ไปแล้วครับสองลำ แล่นไล่กันไปแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็ไหลแห้งๆเป็นตาย่านตาย่านพี่น้องเอ้ยพุ่นเบิ่ง กล้าโดดลงหมดพี่น้อง พี่น้องบางลำนี่นะครับแน่นตึ๊บมาเลยพี่น้องเอ้ย เต็มลำเรืออาญามาพี่น้องเอ้ย ปาดที่ผมพี่น้องเป็นพันเลยพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย แล่นลอดสะพานไปแล้วพี่น้อง นั่งเอาบรรยากาศอยู่นี่ละให้พี่น้องเบิ้ง ขับลอดสะพานไป แล้วน้ำก็ไหลแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย บ้าที่ตัว ไหลแรงมาก น้ำล้นเรือเลยพี่น้องเอ้ย ดีโต เอาบรรยากาศ นั่นแหละครับ บรรยากาศดีๆ ครับ ภาพมุมไกล ชมดอกไม้ ครับ บรรยากาศดีๆ ชมภาพสวยๆ เอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ สาวจีนพี่น้อง สถานทูตแขกดำพี่น้อง ครับ ฝรั่งเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ กินเที่ยว นี่ก็เป็นสถานีรถไฟ LXC ครับ แขกดำ ครับ ป้ายโอลิมปิก ครับ มีแต่เครื่องจักรข้างล่างนะครับเนาะ เตรียมงานโอลิมปิก เหลือหน่อยขนาดนี้ ปกติพระเยซูลงไปข้างล่างเลยนะครับ เขายกสะพานขึ้น เพราะว่าเขาไว้คนลงไปเลยพี่น้องเนาะ เขาเตรียมงานต้อนรับโอลิมปิกนี่แหละ ครับ เขาพาลูกพาหลานมาเล่น เด็กน้อย วันศุกร์เราก็ปิดเทอมใหญ่แล้วครับ ครับ วันนี้ซีก็เอาไว้ส่ำนี้ครับเนาะ คลิปพอหอมปากหอมคอ ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย